แฉต้นทุนกำไรชาบูหมูกระทะทำยังไงให้คนกินชนะร้าน เคยสงสัยหรือไม่ว่าร้านบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะที่เปิดกันอยู่ทั่วประเทศมีกำไรหรือขาดทุน เพราะหลายๆร้านตั้งราคาเริ่มต้น 199 ถึง 999 บาทเท่านั้น มาดูกันว่าร้านบุฟเฟ่มีต้นทุนกำไรมากแค่ไหน ถึงทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าชนะร้านมาดูกัน ร้านอาหารบุฟเฟ่ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 45-50% แน่นอนว่าร้านบุฟเฟ่หลายๆร้านต้องเจอทั้งคนกินเยอะกินจุกินนาน แต่ก็ยังมีคนกินน้อยกินพออิ่ม กินพอหายอยากก็มีเหมือนกัน แต่เมื่อถัวเฉลี่ยแล้วร้านบุฟเฟ่ส่วนใหญ่ยังพอมีกำไร ร้านบุฟเฟ่มีความหลากหลายของอาหารมีให้เลือกหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเนื้อวัว หมู ไก่ กุ้ง ปลา ปลาหมึก ลูกชิ้น ผักต่างๆ เป็นต้น ถ้าร้านไหนใช้วัตถุดิบเกรดดีมากๆ ก็จะเหลือกำไรน้อย แต่ถ้าใช้เกรดต่ำลงไปหน่อยก็เหลือกำไรเยอะ ส่วนใหญ่ร้านบุฟเฟ่จะใช้วัตถุดิบเกรด A 20-25% ในร้านทั้งหมด ที่เหลือ 75-80% ก็จะเป็นเกรด B เกรด C ประปนกันไป ปกติทั่วไปแล้ว ลูกค้า 1 คนจะกินได้ไม่เกิน 1 กิโลกรัม เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันร้านบุฟเฟ่ส่วนใหญ่จะตั้งราคาลงท้ายที่เลข 9 ไม่ว่าจะเป็น 199 ถึง 999 บาท แต่ไม่ว่าร้านจะตั้งราคาบุฟเฟ่แบบไหนก็ต้องมีหลักคิดคำนวณในการตั้งราคาเพื่อให้ร้านได้กำไร ยิ่งเป็นร้านบุฟเฟ่ที่ต้นทุนค่อนข้างสูง หากตั้งราคาไม่ดีมีโอกาสเจ๊งได้เหมือนกัน การคำนวณต้นทุนร้านบุฟเฟ่ให้สอดคล้องราคาขาย ร้านบุฟเฟ่ส่วนใหญ่จะนำวัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์อาหารทะเลที่มีราคาสูงๆและลูกค้านิยมทานมาคำนวณต้นทุนค่าเฉลี่ยในปริมาณการทานของลูกค้า เพื่อหาต้นทุนอาหารเชิงสูงของร้าน ลูกค้า 1 คนทานไม่เกิน 1 กิโลกรัมหรือ 1,000 กรัมสำหรับคนกินจุ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อวัวหรืออาหารทะเลเฉลี่ย 330 บาทต่อกิโลกรัมกรัมละ 0.33 บาท ดังนั้นต้นทุนอาหารเชิงสูงของร้านบุฟเฟ่จึงอยู่ที่ 1,000 คูณ 0.33 เท่ากับ 330 บาท วิธีการกำหนดราคาขายร้านบุฟเฟ่นำต้นทุนอาหารเชิงสูง รวมกับต้นทุนอาหาร น้ำซุป น้ำจิ้ม เครื่องดื่มบางส่วน สมมุติ 20 บาท เช่น 330 บวก 15 เท่ากับ 345 บาท เป็นต้นทุนอาหารของร้านบุฟเฟ่เชิงสูง โครงสร้างต้นทุนอาหารร้านบุฟเฟ่จะอยู่ที่ 45-50% ดังนั้นหากตั้งราคาขายควรอยู่ระหว่าง 690 ถึง 766 บาท หรือตั้งราคาลงท้ายด้วยเลข 9 จะได้ราคาเริ่มต้นที่ 699 ถึง 799 บาทต่อคน หากร้านตั้งราคา 699 ก็จะได้กำไร 354 บาทต่อคน ราคาแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านบุฟเฟ่ในห้าง กลุ่มลูกค้าค่อนข้างจะมีฐานะ มีกำลังซื้อพอสมควร แต่ถ้าร้านบุฟเฟ่ใช้วัตถุดิบเกรดต่ำลงมา ก็สามารถตั้งราคาต่ำลงมาได้ จะเห็นได้ว่าร้านอาหารบุฟเฟ่ยังมีการกำหนดระยะเวลานั่งทานในร้าน 1 ชั่วโมงครึ่ง จะสามารถทำรอบให้ลูกค้ามานั่งทานในร้านได้ มีการคิดค่าปรับลูกค้าทานเหลือ บางร้านก็แยกเครื่องดื่ม refill ออกจากราคาบุฟเฟ่เป็นการเพิ่มกำไรอีกทางให้กับร้าน
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187